สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นุ่นก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซึ่งที่ที่นุ่นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ ซึ่งสำนักงานใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมาอัปเดตสต็อก Toyota Altis นะคะ เป็นรถยอดฮิตยอดขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ของเราเลยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ว่าคลิปนี้นุ่นจะมานำเสนอรถ Toyota Altis นะคะ รุ่นไหน สีไหน ปีอะไร และราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเอง ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูทีละคันเลยนะคะ ว่ารถที่เรานำมาตั้งขายเนี่ยมีโฉมไหนรุ่นไหนสีไหนราคาเท่าไหร่กันบ้าง เรามาเริ่มกันที่คันนี้กันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะ หมายเลขทะเบียน เจ็ดกไก่ออ่างนะคะ เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะคะ เป็นตัวโฉมใหม่ Minor Change นะคะ ก็สำหรับคันนี้เองนะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พิเศษสุดๆสำหรับคันนี้เลยนะคะ ก็เลขไมล์เลยนะสำหรับคันนี้ในเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ก็ใครที่กำลังมองหาปีใหม่โฉมใหม่ไมล์น้อยอยู่ก็พลาดไม่ได้เลย ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีเซลล์ หรือว่าแอดมินที่น่ารักนะคะ คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในการออกรถ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นั่นเองป่ะมาที่คันถัดมากันดีกว่าเนาะสำหรับคันนี้เนี่ยหมายเลขทะเบียน หกกไก่ชช้างนะคะ สี่สี่ห้าแปด กรุงเทพมหานครอ่าตัวนี้ได้โฉมเดียวกันเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวโฉม Minor Change เนาะสำหรับโฉมเนี่ยจะโดดเด่นที่กระจังหน้าที่จะได้เป็นโครเมียมสองเส้นนะคะ แล้วก็กันชนด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบ piano black สีดำยาวแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่แก้มด้านซ้ายจะหล่นด้านขวาแบบนี้เลยเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นรถแบรนด์หลักนะคะ เป็นแบรนด์ของ Toyota เลย ซึ่งข้อดีของ Toyota เลยนะคะ ก็อะไหล่ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญนะคะ Toyota มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ และด้วยกับ Altis เนี่ยเป็นรถที่อยู่กับคนไทยเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงล่างนิ่มๆ บอดี้ภายในกว้างๆถือว่าตอบโจทย์ทุกกลุ่มทุกช่วงวัยเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทเท่านั้นเอง เครดิตดี ฟรีดาวน์ยอดจัดสูงมากๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้ มา มาที่คันสีขาวกันบ้าง โอ้โห ตอนนี้ก็มีสีขาวมุกเข้ามาให้เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้ากันบ้างเนาะสำหรับคันนี้เนี่ยหมายเลขทะเบียน หกกไก่ดชดา เจ็ดสี่เก้าสาม กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้เป็นตัวโฉมใหม่ Minor Change เช่นเดียวกัน ซึ่งสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย บอดี้ด้านนอกสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับสีขาวคันนี้นะ บอกเลยว่าไม่ใช่ขาวธรรมดา เป็นขาวมุกนะคะ ได้ตัวโฉม Minor Change เหมือนกัน พิเศษตรงที่คันนี้จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้แล้วนะคะ และสำหรับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยเขาจะได้ภายในนะคะ ที่เป็นการตกแต่งด้วยสีดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลแผงประตูและตัวเบาะของเขานะคะ ก็ได้เป็นสีดำแบบนี้เลย ถือว่าสีดำนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาทำความสะอาดค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะ มาต่อมาที่คันสีบรอนซ์เงินคันนี้ดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ ห้ากไก่วแหวน หกศูนย์เก้าศูนย์ กรุงเทพมหานครก็ได้ตัวโฉมปัจจุบันเช่นเดียวกันเลยนะคะ เป็นตัวโฉม Minor Change สำหรับคันนี้เองนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบหก สำหรับ Altis เองนะคะ โฉมนี้จะเริ่มตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบหก เป็นต้นมาเลยนะคะ จะได้เป็นตัวโฉมนี้เลยนะ ซึ่งคันนี้เนี่ยตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทเช่นเดียวกันเนาะ Altis นี่ หนึ่งจุดหก เขาจะได้เป็นภายในสีเบจนะคะ ก็ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมด และยิ่ง Altis ของเรามีเป็นจำนวนมากอย่างนี้ คือเราการันตีเลยนะคะว่าทุกคันไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางออกมานะคะ ก็รถเดิมๆทั้งหมดนะคะ ตามสโลแกนของเราเลยนะคะ ก็คือเน้นขายโครงสร้างเดิม ต้องไม่มีชนหนัก ตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่คันนี้ดีกว่าสำหรับคันนี้หมายเลขทะเบียน สอง ขอไข่สศาลาสองเก้าห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ ก็เป็นสีอีกหนึ่งสีเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายเลยสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Sport นะคะ ซึ่งคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ ด้วยนะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทสำหรับคันนี้พิเศษตรงที่ของเขาเนี่ยเป็นตัว S Sport นะคะ ก็และด้วยกับสีของเขาที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ หรือว่าเรียกบ้านๆเลยนะ ก็เป็นสีสีเทานกพิราบนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วตัว S Sport เนี่ยต้องมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ เห็นไหม มีการติดตั้งสเกิร์ต ตัวนี้เป็นสเกิร์ตชุดแต่งที่มาจากโรงงานด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กของเขานั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ได้ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเลยนะ มาต่อกันที่ไปดูด้านท้ายกัน คือของเขาจะมีทั้งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ล้อแม็ก แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างเลยที่เป็นชุดแต่งจากโรงงานเลย ก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์ด้านท้าย แล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายเห็นไหมอ่าแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ด้วยถึง สอง จุด ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ที่ได้มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน และที่สำคัญก็คือยางอะไหล่ของเขาเนี่ยจะได้เป็นยางอะไหล่ที่เป็นล้อแม็กที่มาพร้อมกับตัวรถเลยนะ มาเปลี่ยนคันกันดีกว่าเนาะ คือคลิปนี้ก็จะมีแค่รถบางส่วนที่เรานำมาตั้งขาย แต่จะบอกว่า Altis ที่เพชรยนต์เองนะ มีเข้ามาเป็นจำนวนมากเลย และยิ่งล็อตนี้ก็คือเข้ามานะคะ เลขไมล์หลักหมื่นหลายคันเลยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ก็จะมีแบบให้คำอธิบายคำแนะนำเกี่ยวกับตัวรถนั้นๆ หรือว่าอยากดูรูปดูคลิปเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ มาต่อกันที่คันนี้นะ ห้ากไก่พสำเภาหนึ่งหกห้าหก กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้โฉมเดียวกันเลยนะคะ ตัวโฉม Minor Change สำหรับคันนี้เองนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เนาะนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ จัดไปเลยสูงสุดที่ เจ็ด ปีนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ ออกรถไปศูนย์บาทเนาะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ออกได้จริง ขอแค่ไม่มีการปลอมแปลงเอกสาร เป็นอาชีพสุจริตนะคะ แล้วก็ตรวจสอบได้นั่นเองเนาะ มาไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ อันนี้คือด้านหน้า นุ่นก็พาเดินดูบางส่วนแล้วนะ ก็คือสำหรับคลิปนี้เองนุ่นจะพาเน้นมาดูที่ Toyota Altis นะคะ ก็คือมีให้คุณลูกค้าได้เลือกชมกันเป็นจำนวนมากเลยเนาะ มาคันนี้หมายเลขทะเบียน หกกไก่รอเรือนะคะ เจ็ดศูนย์หกสอง กรุงเทพมหานครเนาะ ก็ได้เป็นตัวโฉม Minor Change เหมือนเดิมเลยนะคะ สีบรอนซ์เงิน ส่วนใหญ่นะคะ รถหน่วยงานราชการหรือว่ารถรถที่เขาปลดระวางมาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายเลย และที่สำคัญก็คือดูใหม่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทเช่นเดียวกัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลนะคะ ก็สำหรับตัวเลขไมล์เองนะคะ คุณลูกค้าจ๋าให้คุณลูกค้านำเลขไมล์เฉลี่ยกับอายุของตัวรถนะคะ ก็ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กิโลต่อปี ถือว่าการใช้งานค่อนข้างสมเหตุสมผลนะคะ แต่ถ้ามากกว่านั้นนุ่นบอกเลยว่า Altis ที่เพชรยนต์คัดสรรเข้ามา โครงสร้างเป็นไปตามมาตรฐานที่เราตั้งไว้เลยนะคะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆ ทางเราก็มีการตรวจเช็คตรวจสอบประวัติทุกอย่างมาให้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อให้คุณลูกค้าสบายใจ และก็ไว้วางใจที่จะเลือกใช้บริการของเรานั่นเอง ไป เปลี่ยนคันกันบ้าง มาที่คันนี้ คันนี้หมายเลขทะเบียน หกกไก่มม้านะคะ สองหกหนึ่งเก้า กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คันนี้เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็ล็อตที่เป็นปี สิบหก ขึ้นมานะคะ จนถึงปัจจุบันนุ่นจะบอกว่าเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของเพชรยนต์เลยนะคะ ขายออกแบบค่อนข้างไวเลยนะ เปลี่ยนเวียนหมุนทายคือเยอะจริงๆนะคะ นุ่นก็พยายามแบบอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ชมเป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ สำหรับใครที่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ทักมาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะผ่อน หก เจ็ด แปดพัน ก็คือบอกมาได้เลยว่ามีเงินดาวน์ประมาณเท่านี้ออกได้ไหม อาชีพแบบไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง เครดิตประวัติเป็นแบบไหนก็ทักมาสอบถามทักมาพูดคุยกันได้เลยนะ มาไปกันดีกว่าเนาะ มาดูกันที่คันนี้นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยหมายเลขทะเบียน ห้ากไก่ลจุฬา ส องแปดหกสาม กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบหก โฉมนี้ปลายปีนะคะ ก็ได้ตัวโฉมใหม่แล้วเนาะ เป็นรถปลายปี สองพันสิบหก นะ สำหรับคันนี้เองเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลนะคะ ก็ถือว่าเลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะคะ เมื่อเฉลี่ยกับอายุรถของเขาแล้วก็ถือว่าสภาพโดยรวมนี่คือ Altis ทุกคันเกรด A ทั้งหมด ย้ำนะคะว่าไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอน เป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางออกมานะคะ มา มีสีดำมานำเสนอนะคะ นานๆสีดำจะเข้ามาที่ มาดูกันที่คันนี้เลยเห็นไหมมีสีดำให้กับคุณลูกค้าได้เลือกด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ หมายเลขทะเบียน หก กไก่ดชดา เจ็ดห้าศูนย์หก กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ ตัวนี้ได้ตัว E เลยนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ก็ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ได้ปี สิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย สี่หกเก้า เองนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน นะคะ สีดำเป็นสีที่หาค่อนข้างยากดูดุด้วยนะคะ และยิ่งคือด้วยกับโฉมนี้เขามีการเปลี่ยนล้อแม็กมาด้วยนะคะ จากเดิมโฉมก่อนหน้าเนี่ยจะได้เป็นล้ออัลลอย แต่ว่าโฉมนี้ก็คือจะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ขนาด สิบหก นิ้ว แต่ว่ายางอะไหล่สำรองของเขาเนี่ยจะได้เป็นล้อกระทะนั่นเอง มาเราเข้าไปดูภายในของตัวรถคันนี้กันดีกว่า นี่สำหรับตัว หนึ่งจุดแปด เองนะคะ ก็จะได้เป็นภายในที่เป็นแบบคุมโทนสีดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะ ตัวเบาะนี่จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ก็ดูแลทำความสะอาดค่อนข้างง่าย คอนโซลด้านหน้าของเขาก็คุมโทนสีดำทั้งหมด แล้วก็มีการตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทาแบบนี้นะคะ ให้ดูแบบสไตล์รถสปอร์ต แต่ว่าก็แอบแฝงไปด้วยความเรียบหรูนั่นเองนะคะ ก็ในส่วนของเครื่องเสียงก็จะได้เป็นเครื่องเสียง ซี ดี เนาะ เกียร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction ก็ทุกอย่างเดิมๆของเขาทั้งหมดเลยนะคะ ก็แล้วภายในของ Altis เองนี่มันเป็นรถที่แบบมี body ภายในกว้างนะคะ แล้วก็นั่งได้แบบสบายๆเลย และที่สำคัญโฉมนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ลูกกันเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่คันนี้ดีกว่า อ่า คันนี้หมายเลขทะเบียน ห้า กไก่วแหวน เจ็ดหนึ่งสามห้า กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทเช่นเดิมเลยนะคะ ก็สำหรับโฉมนี้นี่จะเริ่มต้นสตาร์ทที่ สี่แสน up เลยนะคะ ก็ได้ตัวโฉมใหม่ Minor Change และที่สำคัญเป็นรถมือเดียวเกือบทุกคันนะคะ ย้ำเลยรถหน่วยงานเป็นรถมือเดียวทั้งหมดเลยนะคะ ถือว่า คือมันดีตรงที่ของเขานะ มีการเช็คศูนย์ตลอด อะไหล่เปลี่ยนศูนย์ ดูแลโดยศูนย์ให้บริการ ถือว่าการดูแลของเขาเนี่ยคือแบบจริงจัง แล้วก็ดูแลแบบทุกระยะ มีเอกสารการตรวจสอบชัดเจนเลยนะคะ มา มาต่อกันที่คันนี้นะคะ คันนี้หมายเลขทะเบียน หกกไก่สบฤษีสองสี่เจ็ดสอง กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คันนี้เนี่ยเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แสนสี่หมื่น คือจะบอกว่าตอนนี้ที่เข้ามานะคะ จะได้เลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆ หรือว่าต่ำกว่านั้นก็มีนะคะ ก็ใครที่รับชมก็จะบอกว่าฝากติดตามด้วยนะคะ ล็อตใหม่ที่เข้ามาไมล์หลักหมื่นเยอะมากเลยนะคะพลาดไม่ได้ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจอยู่ก็รีบติดต่อทักมาขอรูปด่วนๆเลยนะคะไปมาที่คันถัดมาดีกว่าเนาะ อ่ะ คันนี้หมายเลขทะเบียน ห้ากไก่วแหวน เจ็ดหนึ่งสามหก กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้ตัวโชว์ Minor Change อีกเช่นเดิมเลยนะคะ ก็คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ได้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ รถปลายปีนั่นเอง ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทนะคะสำหรับ หนึ่งจุดหก ตัว G จะได้เป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ ก็คือเพียงแค่มีกุญแจภายในรัศมีของตัวรถเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction และที่สำคัญ แอร์แบ็ก เจ็ด ลูกเลยเนาะ โอ้โห นี่เพียงแค่บางส่วนที่บริษัทเพชรยนต์นำรถเข้ามาขายนะคะ แต่จะบอกว่ามีมากกว่าที่คุณลูกค้าได้เห็นในคลิปนี้อย่างแน่นอน ใครสนใจคันไหนแคปหมายเลขทะเบียนนะคะ มาติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ก็ทางเรายินดีให้บริการและก็ปรึกษาปัญหาการออกรถทุกเคสนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสอย่างแน่นอน ก็ใครที่สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Altis ที่นุ่นมาอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ชมแต่ละคันเนาะก็สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะคะ ก็ ดูจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับนุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเอง วันนี้นะคะนุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ